เรียบร้อยฮะ ภารกิจใครไม่รู้มีรอยเลือดด้วยไม่สนใจ ขอชื่นชมตัวเองก่อน สวัสดีชาว Dead by ทุกคนนะครับ เมื่อวานแอบหยุดไปวันหนึ่งไม่ได้ตั้งใจนะฮะ พอดีค่าอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเข้าเกมไม่ได้ฮะทุกคน นั่งรอจนเกือบเที่ยงคืนไม่ไหวฮะ ก็เลยต้องไหลมาวันนี้แทน โอเค เดี๋ยวจะนอกเรื่องไป ภารกิจของเราวันนี้จะมาเล่น The Unknown ครับ แล้วก็จะมาเล่นเซตโทเทมจุดห้ากอง ที่พกมาก็จะเป็นโทเทมคำสาปหมดเลยเนาะ ต้องบอกเลยเซตนี้สนุกครับ ถ้าเกิดว่าเขาดื้อด้านไม่ยอมแคะเนี่ยโดนกลืนกินแน่นอน ที่บอกว่าจะมาจุดเป็นคำสาปอันนี้ครับรอยแก้จิตรกรรม ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเซอร์เขาแก้คำสาปเนี่ยเราสามารถไปจุดกองไฟเพื่อให้ perk นี้ทำงานครับ แต่ละกองก็มีความสามารถแตกต่างกันไปครับ ไม่ว่าจะซ่อมเครื่องช้า รักษาช้า เปิดประตูช้า หรือว่าฟื้นตัวจากการนอนช้า ทั้งหมดนี้ช้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราจุดได้ถึงห้ากอง เซอร์จะไม่สามารถแก้คำสาปได้อีกเลยครับคำสาปต่อมาครับของเล่น หลังจากที่เซอร์ลงมาจากตะขอเนี่ยเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวไปตลอดทั้งเกมเลย หรือจนกว่าจะไปแก้คำสาปครับ ตัวนี้พกมาได้ตีฟรีบ่อยมาก แถมเอาไป combo กับ perk แรกได้ดีด้วยครับ คำสาปต่อมาครับกลืนกินความหวัง ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราให้เซอร์ช่วยกันออกจากตะขอ ตอนที่เราอยู่ห่างมากกว่า ยี่สิบสี่ เมตร เราจะได้มาหนึ่งโทเค็นครับ เก็บได้สองโทเค็นเราจะเดินไว ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่แขวนตะขอ สามโทเค็นจะสามารถตีทีละล้ม และห้าโทเค็นจะสามารถโมลิเซอร์ได้เลยครับและคำสาปสุดท้ายจะทำให้เขาแก้คำสาปช้าลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อโทเค็นครับ ในส่วนของ add-on ตัวนี้เวลาใครอยู่ใกล้ร่างเงาของเราเนี่ยเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวครับ ส่วนอีกตัวเวลาเรากระโดดไปที่ร่างเงาเนี่ยจะฟื้นตัวไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคที่พกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ และคูณซิตี้ครับทุกคน เล่น The Unknown ทีไรนึกถึงตัวเองทุกทีฮะ <laughs> ปวดหลัง ปีกเปิดฝั่งนู้น ผมชอบ ผมชอบฝั่งนี้ปิดมากกว่านะ อ้าว อะไรอ่ะ เจอเฉยเลยฮะ เป็นน้องคอเด็ดคนแรก ไม่มี balance ด้วย หนึ่งแผลขอบคุณครับ อ้าว อ้าว หายไปเลยฮะ ไม่ perk คิมูระก็ perk คนถือล่มฮะ ถ้าจำไม่ผิด หายไปแบบไม่มีรอยเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียง เอา แล้วมาเจอกันเฉย ขอบคุณครับ โอเค แขวนและน้องคอเด็ดฮะ มีแคปไปแล้วเนาะหนึ่งอัน ถ้าเกิดว่าเราจับแขวนได้ทุกคนแล้วเนี่ย ไวฮะ คำสาปมันก็จะทั่วแมปเลย จังหวะนั้นก็ถ่วงเกมได้ดีฮะ ไม่มีใครปั่นแน่นอน มีร่องมีรอยฮะ เป็นน้องทอรี่ วิ่งไปเลย เจริญพร โอ้โห อ่ะ เช็คดูฮะ ไม่มีเสียง มาหาเลยเนาะ จ๊ะเอ๋ หนึ่งแผลครับ เมื่อกี้เราเจอกันตรงกลาง วางระเบิดใส่เราด้วย ไม่รอดฮะ แบบนี้ไม่รอด อ้าว ถูกต้องครับ ขอบคุณสำหรับไม้ โอเค หมายแรกน้องทอรี่ฮะ ไม่มีร่างให้กระโดดเลย เฮ้ย รอยใคร สวัสดีครับ เป็นท่านผู้พัฒนา สวยครับแบบนี้ไม่ไปด้วย หนึ่งแผลถูกต้องครับ สบายสบายฮะ โล่งๆ เอา พลาดไปนิดหนึ่ง สวยฮะ ตอนนี้แค่ไปสองแล้ว โอเค มีเสียงคนร้องนะ อ้าว สงสัยอยู่อีกฝั่งของกำแพงฮะ ชัดเจน เป็นน้องคอเด็ต ตอนนี้เกินกินสาม ถ้าตีได้เซอร์ไพรส์แน่นอนฮะ ปึ๊บ ถูกต้องฮะ โอเค มาอย่างรวดเร็ว สะดวกฮะ จ๊ะเอ๋ เจอได้ไงเนี่ย อ้าว น้องคอเด็ดปล่อยมือเฉยเลยฮะ หมดหวังแล้วเนาะ ไม่ได้เกินกินสี่เลย สวยครับ สวย แก้แบบนี้สวย เซอร์ไพรส์แน่นอน ปล่อยไปฮะ เอาคืนกินสี่เนาะ เอาไม่ช่วยอ่ะ อ๋อ มีแลกเฟสด้วยฮะ ไม่ธรรมดา มาละแบบรวดเร็ว เรามาเอาฟรีฮะ มีวิ่งข้างนอกหนึ่งท่าน เป็นน้องเอโรดี้ฮะ เหมือนไม่เคยเจอกันเลยนะ ไปเซอร์ไพรส์เขาฮะ ผัวเดียว รู้เรื่อง สวัสดีครับ เอา พับเลยเนาะ แหมนึกว่าจะวนสักรอบฮะ วิ่งขึ้นไปข้างบนแน่เลย เราเลี้ยวผิดฮะ เฮ้ย กี่อันแล้วนี่ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม สี่เหลืออันเดียวฮะ เหลือแค่อันเดียว โอ้โห ผมเห็นนะ นึกว่าจะยัดได้ฮะ ดักทุกคน ใจเอ๋ หนึ่งแผลแน่นอน ถูกต้องฮะ อ้าวอย่ามาแก้กลืนกินด้วย แบบนี้สวยทุกคน ได้กลืนกินห้าแน่นอนแบบนี้ เซอร์ไพรส์น้องเขาเลย แต่ถ้าเขาแก้คำสาปปุ๊บนี่คือโดนนะ จุดห้าแน่นอนฮะ
Oh, yes, Daddy.
สวยแบบนี้สวยครับ มา ได้เวลาละ เอานรกมาไว้บนดินฮะเพิ่งปั่นได้แค่สี่เครื่องด้วย ลุยฮะทุกคน เรียบร้อยฮะ ภารกิจใครไม่รู้มีรอยเลือดด้วยไม่สนใจ ขอชื่นชมตัวเองก่อน
Oh my God!
มันจบแล้วลูก นู้นวิ่งไปนู่นแล้วฮะ สบายๆฮะเดินชิวๆจังหวะนี้ ประเด็นคือสี่เครื่องด้วยไงเหมือนชนะไปแล้วอ่ะ เอายังไง <laughs> มีหลอกว่าจะโดดด้วยฮะ เอาวืด ไม่จริงจังแล้วไงเราอะ ปึ๊บโอเคมีมือถือเนาะ อ้าวลงข้างล่างครับ พับเลย พับเลยก็เอาออกเลยเช่นกัน โอ้โหตรงนี้ไม้เยอะฮะ ไปหาตัวฟรีดีกว่ามั้งเรา เพราะว่ายังไม่มีใครมาเล่นตรงนี้เลยฮะทั้งชั้นบนชั้นล่าง วิ่งตามไปเดี๋ยวจะเสียเวลาทุกคน เดี๋ยวเราโดดดักฮะ เฮ้ย เจอเฉย <laughs> อู้ไม่ได้มาหาคนนี้นะเนี่ย ฟลุกฮะ โอเค กำลังไล่เอโรดี้อยู่ดีๆฮะ ฟลุกมาเจออีกแล้ว สองรอบแล้วนะเนี่ย โอเค ไปไหนแล้วเอ่ย นี่ไงมีเสียงมีเสียง เรียบร้อยฮะ ยังไม่แก้คำสาปด้วยเนี่ย ไป เอาช่วยกันด้วยฮะ รักกันเนาะ ขอบคุณครับ โลมนุษย์ เอายังไง โอเค เดี๋ยวนะเมื่อเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตรงนี้เนาะ นี่นี่รอยรอยยังอยู่รอยยังอยู่ เรียบร้อยฮะ หาไม่เจอ หาไม่เจอก็ กลับตะขอฮะทุกคน อ้าว ขอบคุณครับ รักกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ไปไหนกันแล้วอะดิ เฮ้ย กดขวดซะด้วยฮะ จังหวะนี้ไม่ต้องจุกแล้วฮะทุกคน คือ คือมันจบแล้วอ่ะ เออ ฮิวโชว์ไปเลย อ้าว มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยฮะ โรงหนังฮะ ตานี้ได้ด่านตัวเอง ไปเลยฮะ น้ำพุ เกิดตรงนี้ก็ต้องน้ำพุแน่นอน ร้อยทั้งร้อยฮะ เฮ้ย เออ เจอเฉยเลยฮะทุกคน ใครเอ่ย เป็นน้องเคสฮะ ชุดสวยซะด้วย เรียบร้อย หนึ่งแผลแน่นอนแบบนี้ ถูกต้องครับ อ้าว เอาเรื่อง ยังมองหลังอยู่เนาะ พับเลย นั่นแหละ ถูกต้องครับ ตรงนี้ทันแน่นอน สวย แขวนแรกน้องเคสฮะ น้ำพุฮะต้องน้ำพุก่อนนั่น ว่าแล้ว เวลาเราเกิดไก่น้ำพุเนี่ยเขาก็อยู่น้ำพุฮะ สวยครับ หลอก หนึ่งแผลแน่นอน โอ้โห ไม่ทันฮะทุกคน สวยฮะหนึ่งแผล เออแล้วก็จะเก่งเกินไงเขาเรียนรู้ฮะรอบนี้หลบ ปุ๊บ ขอบคุณครับ สวยฮะไม้นี้ เฮ้ยทำไมวิ่งอย่างนั้นน่ะ โอ้โหโอ้โห ดิจิตอลอ่ะ <laughs> ถ้าดิจิตอลก็ตีฮะไม่พ้นก็ได้ โอเค แขวนแรกน้องเอด้าฮะ นี่มีเสียงมีเสียง เฮ้ยนี่ก็มีเสียง เอานี่ดีกว่าทุกคน จับเฟสสอง สวยแบบนี้สวยฮะหัวมุมแบบนี้ ถูกต้องครับ พับเลยไหม มันต้องอย่างนั้น อ่าเรียบร้อยฮะเดินติด สวยฮะหนึ่งแผล ไม่รอดแบบนี้ไม่รอด มองตลอดเลย แต่ยากวะเนี่ย โอเค ไม่มีเนาะ ตรงตะขอพอดีเลยฮะ ออมข้างหลังฮะทุกคน เราแขวนตรงนู้นเขาเขาต้องวิ่งมาตรงนี้ อยู่ที่เครื่องฮะ เพิ่งมีสามเนาะ ต้องแก้คำสาปอีกสองฮะ เจอเป็นน้องเอด้าฮะ เฮ้ย เฮ้ย พั เลย เอาเรื่อง ไปดีกว่าฮะ โอ้โห วิ่งขนาดนี้ เมื่อกี้ไม่หลงเลยอ่ะ หนึ่งแผลแน่นอน ไม้ไปแล้วด้วย ถูกต้องฮะ ปึ๊บ สวย แบบนี้สวย ไปไหนไม่รอดฮะ ต้องอย่างนั้น เฮ้ย ไม่ทันเฉย โอ้โห เขามองจนหมดสองรอบอ่ะ ไม่ได้ skill เลยทุกคน ทำไมขาตายตีไม่ทันนะ โอ้โห ไปดีกว่าฮะ เอาไว้ก่อน เฮ้ย เกรง เกรงนิดนึง เกรงนิดนึง สวยครับแบบนี้ เอาซอยขาซะด้วย หนึ่งแผลไปก่อน เดี๋ยวเอาน้องคนนี้ออก เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เสียงดังบึ้ม สวยครับ พับเลยเนาะ เดี๋ยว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 นับก่อน นับก่อน หนึ่ง สอง สี่ ห้า เอ้ยมันครบแล้วนี่หว่า จุดฮะ แบบนี้ เออ เอาลุย เรียบร้อย นรกบนดินฮะ
Oh my god!
สวยงาม สบายแล้ว ไม่รู้จะไปไหนเลยฮะ จังหวะนี้ <laughs> เหมือนชนะแล้วอ่ะ เขารู้ตัวกันยังเอ่ย มีเสียงฮะ มีเสียง เคาะไว้ทุกคน มีแต่เสียงแต่ไม่มีคน จังหวะนี้เหมือนมาเดินเล่นฮะ ชิวๆ สบายๆ นี่ไง หนึ่งท่าน สวยฮะขาตาย เออก็ตีทันนี่หว่า อ้าว มาเจอใครนะทีนี้ เป็นน้องเคสอีกท่านฮะ เหมือนคนนี้ไม่เคยเจอนะ สวยครับ โอเค แขวนแรกน้องเคสฮะ เดินเล่นกับเครื่องเนี่ยทุกคน เขาปั่นช้าแล้วเราไปเคาะเนี่ยบอกเลยคุณงิด ชัดเจน มีเสียงคนร้องด้วย นู่นไงน้องเคส จ้าเอ๋ เนี่ยทัน แต่ตอนเจฟตีไม่ทันนะ ไปไปหวันจังหวะนี้ โอเค ไปหวันเป็นที่เรียบร้อยฮะ ไปไหนเอ่ยน้องเอด้า โอ้ยหลอกเรา เอาเรื่องฮะ ก็ไม่ธรรมดา พับเลยไหม สวยครับ ไม่ทัน เดี๋ยวเก็บน้องเอด้าไว้ก่อนฮะ ไปคนอื่นดีกว่า มีเสียง คิดถูกฮะมาที่นี่ เฟสสองเลยเนาะ โอเค เฟสสองน้องเคสฮะ มาเคาะเครื่องเช่นเคย แล้วก็ไปบ้านเล็ก อยู่แน่นอน ชัดเจน โอ้โหดิจิตอลว่ะ เขาเล่นเป็นนะ เขาจุกกับดีอาโนเป็นเลย สวยครับ เหมือนน้องเคสจะปล่อยมือนะ เออเฮ้อ ใครมาเอาต้นไม้มาตั้งไว้ มองจนฟองหมดเลยฮะ แต่เราได้ตี ถือว่าโอเคอยู่ อ้าว ถ้าตรงนี้สวยทุกคน ยิงง่ายอยู่ วิ่งเลยเลย อ้าว โดนด้วย เฮ้ย ลากมาเจอเพื่อนเฉย เฮ้ย จะเนียนเฉยเลยทุกคน จ้าเอ๋ <laughs> สะดวกจริงๆฮะดีอาโน ถูกต้องครับ สองคนนี้นี่คือเอาเรื่องเลยนะ โอ้โห มองจนหมดอ่ะ ยอมเถอะพ่อ เกมมันจบแล้ว เรียบร้อย โอ้โห เล่นท่ายากด้วยฮะ เซ็นเซอร์อีกต่างหาก โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคย สำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ